อืมทุกอย่างมันก็มีที่มาที่ไป
ใช่ไม่มีเรื่องอะไรบังเอิญเลยค่ะ
สอน ค่ะค่ะคุณแม่นั้นเดี๋ยวคำถามต่อไปนะคะมีท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าเพราะเหตุใดถึงเห็นคุณแม่พูดว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นของยากจึงเห็นคนเกิดมาบนโลกนี้ตั้งมากมาย
พระพุทธองค์ได้กล่าวถึงนะคะได้กล่าวถึงเต่าตาบอด100 ปี ที่โผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำเพราะว่าที่เหนือน้ำนั้นนะจะมีวงอะไรบางอย่าง ถ้าเต่าตัวนี้ เอาหัวขึ้นมาเสียบที่วงนี้ได้ก็จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ความจริงแล้ว ในทะเลกว้างใหญ่ เต่า100 ปีจะไปหาวงตรงนี้ได้ที่ไหน ก็ไม่ใช่มนุษย์มากนะ การเกิดเป็นมนุษย์เกิดยากยากจริงๆยากเพราะว่าเรามองดูสิ่งรอบข้างใน1 ตารางเมตรถ้าเราขุดลงไปข้างล่างอะ สัตว์ในพื้นดินเท่าไหร่ หรือเราไปเจอจอมปลวกใหญ่ๆ เราลองขุดดูว่าในจอมปลวกเนี้ยมันมีสิ่งมีชีวิตกี่ร้อยกี่พันชีวิต ในจอมปลวกนะ
ค่ะ
มันจะมีระบบของมันเดินเข้าและเดินออก แล้วระบบของปลวกเนี่ย พอฝนตกปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดอากาศร้อน แผ่นดินจะร้อนขึ้นปลวกที่อยู่ ในจอมปลวกเนี่ย จะเหมือนกับได้เกิดใหม่พร้อมปีก
เขาก็จะบินได้อะ
จะบินได้เพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนกับความชื้นที่มากระทบกันเนี่ย มันทำให้ปีกของปลวกเนี่ยงอกออกมา แล้วก็จะบินมามันเป็นระบบนิเวศนะ มันจะบินมาเล่นไฟ แล้วก็ตาย แล้วก็สัตว์อย่างเช่น กบ หรือสัตว์อะไรที่กินแมลง ก็จะมาจัดการระบบ
กินแมลงอืม
มากินแมลงต่อไป คือมันจะหมุนเวียนอย่างนี้แต่ว่าชีวิตมนุษย์อ่ะจะเป็นชาติใดภาษาใดก็แล้วแต่ เกิดมาแล้วมีสติปัญญามากกว่าสัตว์ ใช้ชีวิตอย่าง ไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างสัตว์ใช้ชีวิตอย่างมนุษย์มีความรู้นะคะว่าไอ้อันนี้ทำแล้วชั่วอันนี้ทำแล้วดี ก็การเกิดยากไหมยากมาก
ค่ะ
ยากมากเพราะว่าการเกิดมา ให้เกิดมาใน ตระกูลที่ดีก็ต้องเป็นผู้ที่สะสมบุญมา มากๆ แต่ถ้าเกิดมาแล้วมาอยู่ในตระกูลที่ มีความ ต้องบอกว่ามีความทุกข์
ค่ะ
อันนั้นก็ เกิดจากกฎแห่งกรรมนะ ที่มนุษย์เกิดมา
อืม
ก็มีเรื่องนี้ก็มีเรื่องเล่านะคะในพุทธกาลก็มีคนนั่งอยู่มีคนฟังธรรมอยู่5 คน มีคนฟังธรรมพระพุทธเจ้าอยู่5คน คนหนึ่งเนี่ย นะคะคนหนึ่งเนี่ย นั่งหลับค่ะ ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพอพระพุทธเจ้าเริ่มเทศเนี่ยเขาก็จะหลับ โยกไปข้างหน้าแล้วก็ โยกไปข้างหลัง
ค่ะ
5คน คนที่สอง ขณะที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็จะไปที่ต้นไม้แล้วก็เขย่า
เขย่าต้นไม้
ต้นไม้ คนที่สาม นั่งฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็เอาไม้มาเขี่ยที่ดิน เขี่ย ที่ดิน คนที่สี่ นั่งฟังธรรมแล้วก็ เหมือนกับแงนมองดู ดวงดาว นะแงนมองดูดวงดาว ก็ คนแรกเนี่ยที่นั่งแล้วหลับเนี่ยเคยเกิดเป็นงูแล้ว500ชาติแล้วถึงได้มาเกิดเป็นมนุษย์ คนที่ นั่งแล้วเขย่าต้นไม้ นั่งฟังเทศน์แล้วเขย่าต้นไม้คนนี้เคยเกิดเป็นลิงแล้วหลายชาติมาก ความรู้ได้หมายจำทำให้ ผู้ชายคนนี้ ไปเขย่าต้นไม้
อืม
และคนที่เขี่ยดินอยู่ในอดีตชาติ
เขี่ยดิน
ไม่ได้เคยเกิดเป็นมนุษย์เลยเกิดเป็นไส้เดือนทุกชาติ
ถึงชอบพรวนดินใช่ไหม
ใช่จิตดวงสุดท้ายที่เป็นความรู้ได้หมายจำ ทำให้เขี่ยดินอยู่อย่างนั้น
ค่ะแล้วคนสุดท้ายนี้เป็นยังไงคะคุณแม่
คนสุดท้ายนั่งฟังด้วยอาการสงบค่ะ เคยเกิดมาเป็นพราหมณ์ที่ ศึกษาปรัชญา ศึกษาชีวิตแล้วก็ เมื่อฟังธรรมของพระพุทธเจ้าในครั้งนี้เนี่ยใน5คนนะ พราหมณ์องค์นี้ที่นั่งสงบก็ได้บรรลุพระโสดาบัน นี่ก็คือเรื่องที่
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์
ค่ะ
ในลักษณะคน5
ห้าแบบลักษณะ
ในแต่ ใช่ในคน5ลักษณะที่การเกิดเป็นคนยากเนี่ยเพราะว่าถึงแม้จะเกิดมาแล้วความเป็นคนก็ยิ่งยากกว่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเราเคยเกิดเป็นอะไรมา อย่างเช่นมีโอกาสได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าในขณะที่พระพุทธเจ้ามีชีวิตตัวเองก็เคยเกิดเป็นงูที่ไม่เคยฟังภาษาอะไรออกเลย นี่ความรู้ได้หมายจำที่มาเกิดเป็นนิสัยพอฟังธรรมปุ๊บแล้วหลับเลยเนี่ยเคยเกิดเป็นงูเนี่ยถามว่า เขาจะได้อะไรพระพุทธเจ้าท่านสอนอะไร ท่านกำลังบอกว่าการเกิดมาในแต่ละชาติที่ไม่จดจำพระธรรมเลยเพราะว่าเป็นเดรัจฉาน
อืมแต่การที่ฟังและเข้าใจนี่ถือว่าเราได้เป็นสัตว์ประเสริฐ
ใช่ ใช่เราเป็นสัตว์ประเสริฐเพราะว่าเราต้องเกิดมาเป็นคนหลายชาติแล้วล่ะเพราะว่าบางทีเนี้ยฟังธรรมคำเดียวเราก็รู้แล้ว
ค่ะ
ว่าเราควรจะมีชีวิตอย่างไร นะคะ
อืม
นี่คือการเกิดที่เรียกว่าเกิดยากนะคะการเกิดเป็นมนุษย์ยิ่งยากกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมาใช้ชีวิตอย่างประมาทก็
ถือว่าไม่คุ้ม
เสียเวลาใช่เสียเวลาเกิดแล้วก็ในขณะที่เกิดมาแล้วก็มีโทสะครอบงำ
ค่ะ
มีความโลภครอบงำมีความ ต้องบอกว่าความหลงครอบงำเนี่ยมันก็ทำให้การเกิดมันไร้สาระเหมือนกัน
ต้องบอกว่าในช่วงกระจกธรรมที่เราได้สนทนาธรรมคุณแม่ได้ตอบคำถามในวันนี้นี่มีสาระให้กับท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก
อือฮึ
สำหรับในช่วงหน้าก็มีสาระที่ดีๆอีกมากมายเช่นกันในช่วงนิทานชีวิตอยากให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะคะในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ